สวัสดีพี่น้อง นี่ตามีมาเวอร์ชันไหม เวอร์ชันไหมเวอร์ชันไหม วันนี้หน้าหนาวันตามีกะ หน่อยลง ช่วงนี้เวลาประมาณสามโมง สามโมงตรง หน้าหน่อยลงมือนี้ก็ถ้าพี่น้องมาเบิ่ง นวัตกรรมใหม่ของตามีก็ถือว่าบ่บ่บ่ใหม่ แต่ว่าก็เคยเฮ็ดแล้วเคยใส่แล้ว ได้ผลแล้ว ตัวนี้ก็คือตัวที่ อยากให้มาเบิ่งมื้อนี้ก็คือ เตา พี่น้องเตา เตานี่เป็นเตา เตา ประหยัดฟืนประหยัดถ่าน อ่าตามภาษาตามีเห็นใน ในช่อง YouTube ต่างๆตามีก็เอามาเฮ็ดลองเบิ่ง เลียนแบบ เบิ่งว่าเบิ่งเบิ่งเพิ่นแล้วล่ะว่าได้ผล ได้ผลตามีก็เลยมาเฮ็ด มาเฮ็ดเฮ็ดแล้วได้ผลแล้วอันนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงไหม พี่น้องตัวปรับปรุงไหม ตัวปรับปรุงไหมจังไหน เมื่อก่อนแต่มีก็ เฮ็ดแบบนี้ก็ใส่แล้วแต่ว่าเบิ่งความทนทานแล้วมันจะ บ่ทน วันนี้ถ้าพี่น้องมาทดลองไปพร้อมๆกันก็คือ เตา ประหยัดฟืนประหยัดถ่านเตาชีวมวล เตาควนหน่อยนั่นล่ะสรุป ควนหน่อยก็มีชิ้นส่วนชิ้นส่วนก็มี อ่า เป็นตัวเตา ตัวเตาฟอน ตัวตัวเตาพี่น้อง <coughs> นี่ก็เป็นตัวเตา ตัวเตาก็มีหยัง มีอุปกรณ์ชิ้นส่วนมัน ตัวนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเฮาอยากเฮ็ดเอาก็ได้ว่าเป็นหยัง ก็มีใส่ ใส่เตา ใส่เตา ตัวนี้เป็นตัวทดลองทดแรงแล้วทดลองอีกก็เห็นว่าได้ผลมาแบบนี้ก็เลย ก็เป็น ตัวเตา ตัวเตานี่จะ เฮ็ดมาจาก ถังน้ำยา ถังน้ำยา ถังถังน้ำยาแอร์ ถ้ามีถังน้ำยาแอร์ก็ได้หรือเอาจะเป็น ถังแก๊สปิกนิกก็ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าตัวตัวนี้จะเป็นถังน้ำยาแอร์ ตรงนี้ก็เป็นหูมันก็เอาขึ้นมา ก็มีประมาณนี้ เมืองเมืองเขาเข้าพี่น้อง เมืองเขาเข้าอันนี้ เมืองเขาเข้าประมาณนี้ อาจจะรูปทรง ใครอยากเฮ็ดลอกเมืองก็ เฮ็ดรูปทรง อีกแบบนึงก็ได้แล้วแต่ ใส่ <coughs> ใส่ อ่าอันนี้ <coughs> เป็นตัวเป็นตัวทดลอง <coughs> ตัวทดลองนี่หยัง <coughs> เจาะหู เจาะจากข้างบน ข้างล่าง ข้างล่าง ตัวนี้ ถ้ามีเจาะแล้ว <coughs> เฮ็ดแล้ว มันมันรู้สึกก็จะ แค่ว่าว่าได้ผลดี ต้องปิดตรงกลางนี่ไว้ ให้มันเหลือ ช่องนี้ช่องนี้ มาเบิ่ง ที่เฮ็ด <coughs> ที่ใส่ที่เฮ็ดมาแล้วได้ผลแล้วก็คือ เป็นคล้ายๆนี่ อ่า พี่น้องอยากอยากเฮ็ดคล้ายๆนี่ก็ได้หรือจะ เฮ็ดให้ดีก็นี่ <coughs> ก็ก็แล้วแต่ ก็ลองลองเฮ็ดเบิ่ง <coughs> นี่มามาประกอบ <coughs> ประกอบพี่น้อง นี่ก็ ปิดไปก็ได้ มาประกอบ <coughs> มาประกอบ ลอง ลองไปพร้อมๆกัน มันติดติดไฟง่ายติดไฟง่าย ติดไฟง่ายพี่น้อง นี่ ได้อย่าง นี่จะมีบ้านจะมีอยู่ไกล อยู่ไกลต้นไม้ มันจะมีอยู่ไกลต้นไม้ เอาใบไม้ยัด หรือพี่น้องก็มีแนวมีดล่อล่อไฟ ดีก็นี่คือยังก็ได้อันนี้แต่มีให้เห็นยังไงไปให้ไปหน้าไปใส่กับใบไม้ <coughs> ธรรมดา คลิปทุกคลิปที่จะมีเบิ่งบ่ว่าที่เป็นเรื่องเล่าหยังก็ตาม กะเฮาก็บ่ได้ว่ามัน เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิ่งก็ถือว่ามีความรู้แล้วล่ะ ก็บ่ได้บ่ได้คิดว่ามันได้ผลหน่อยหลาย อันในผลหน่อยหลายนี่ก็พี่น้องก็ลองเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งนั่นล่ะ พี่น้อง หลังจากเฮาติดใบไม้เข้าไปปั๊บ เฮาก็ เอา เศษไม้ใส่ ก็ได้พี่น้องใส่หน่อยใส่หลาย ใส่พอประมาณ เศษใหญ่ ถ้าจะเว้าตามตามหลักแล้วก็ นี่ พื้นที่เฮาเฮ็ดมาประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้ นี่หนึ่งเข่าได้ ในเข่าโลหนึ่งหนึ่งได้สบาย เข่าโลหนึ่ง หนึ่งสุขสบายถ้าเป็นท่านนั่น ไม่ทำนี่มันเป็นท่านแล้วมันมันหนึ่งเขาว่าสุกดอก อันนี้ก็ถือว่าซ้ำนี่หนึ่งเขา ได้ พอแต่มีผ่านมันเฮ็ดมาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวพัฒนา มาดีขึ้นจังกระบอกใส่ในนั้น จะเป็น จะเป็นเหล็กหนา ก่อนจะมีเฮ็ดเป็นเหล็กบางหาเฮาเห็นจังซั่นเฮาก็เปิดอากาศเข้า พี่น้อง เปิดอากาศเข้า หามีช่องอากาศ มันจะควนจักพักหนึ่งพี่น้องมันจะควนจักพักหนึ่ง ควนจักพักหนึ่งแล้วมันจะ ควนมันจะหายไป ควนจะหายไปคือเฮาดังไฟธรรมดาเลยล่ะพี่น้อง ไฟธรรมดา ไม่ใบไม้แต่มีอาจจะ ใบไม้เป็นมั้ง <coughs> มันใบไม้ ใบไม้ที่อยู่ ห่มไม้นี่ มันอาจจะเปียกน้อยหนึ่ง มันจะติดง่ายพี่น้องจะติดง่าย ติดจังไรก็ได้มันก็ไม่ฟื้นลง พื้นเต็มกระบอก พื้นซ้ำเห็น ก็ ก็ ว่าต้องใส่หลายพี่น้องใส่หน่อยๆลองมือก่อน ใส่หน่อยลองมือก่อน ช่วงนี้ก็ติดใบไม้อยู่ ติดใบไม้อยู่ ถ้า หมดควันมันก็เป็นเปลวไฟ เป็นเปลวไฟคล้ายๆแก๊ส แต่มีเคยเฮ็ดไปทีหนึ่งแล้ว เมื่อหลายเดือนที่แล้วเป็นปีแล้วละได้แล้ว ได้ผลก็เลยตัวนี้ก็เลยว่าพัฒนา ให้มันดีขึ้น เพราะว่าใส่ในที่จะมีเฮ็ด แบบบาง แบบบางมันจะได้ เมื่อถึงปี ใส่ใน มันจะมันจะเปื่อยอันนี้หนามันน่าจะได้ปีขึ้น ปีขึ้นพี่น้อง ปีขึ้น นี่ช่วงอยู่ได้ได้ช่วง ติดไฟ ใบไม้เปียกมั้งพี่น้อง ใบไม้เปียกใบไม้เปียก ใบไม้เปียกใบไม้เปียก ใบไม้มันเปียก ใบไม้เปียก เศษกระดาษเศษหยังก็ได้พี่น้องได้หลอด เดี๋ยวมันก็ติด ได้ง่าย ได้ง่าย ประหยัดฟืน ประหยัดฟืนประหยัดถ่าน เราจะเอาไม้หมาดๆก็ได้เอาไม้ เอาไม้แห้งๆก็ได้ อันนี้เป็นไม้ที่ ไม้ที่ผุๆดอกนี่ เศษไม้ที่อยู่หลังบ้านผุๆ ผุๆพี่น้องไม้ผุๆ ไม้ผุๆ คันได้เป็นไม้ ไม้ยุค่าไม้ อยากใช้เป็นท่อนเลยก็ได้พี่น้องใช้เป็นท่อนก็ได้ ใบไม้เปียกพี่น้อง ใบไม้เปียกใบไม้เปียก พอติดจากพักหนึ่งควันมันก็หายไป ควันมันก็หายไป เดี๋ยวฟืนใส่หน่อยให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่า เขาจะคอยเติมลงลงไปก็ได้ พี่น้อง จะคอยเติมลงไป เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว พี่น้องควันเริ่มควันควันเริ่มหายไปแล้วพี่น้อง ควันเริ่มหายไปแล้ว ควันเริ่มหายไป ควันเริ่มหายไปจะเห็น เปลวไฟ มันขึ้นมาตามช่องนะพี่น้อง ขึ้นมาตามช่อง เปลวไฟขึ้นมาตามช่อง ตัวนี้ก็หอนเด้อนี่ ไฟขึ้นมาตามช่อง เดี๋ยวไฟก็ขึ้นมาตามช่อง ควันก็หายไป ควันก็หายไป ไฟก็ขึ้นมาตามช่อง จะเห็นเปลวไฟขึ้นมาตามช่องพี่น้อง พี่น้องลองต้มน้ำเบิ่งน้ำประมาณครึ่งลิตร น้ำประมาณครึ่งลิตร น้ำประมาณครึ่งลิตร ท่านไปแล้ว ท่านพ่อหน้าที่ นี่พี่น้องสามนาที สามนาที สามนาทีหมอ หมอเดือดพี่น้องสามนาทีหมอเดือด หมอเดือด สามนาทีสี่นาทีน้ำลิตรหนึ่ง
ดีนะเอ้ย
ประมาณนี้ล่ะ
ย่านไปลงไปวิ่นนะเขาตายกันแล้ว
มึงพี่น้อง เดี๋ยวไฟ เดี๋ยวไฟมันจะขึ้นมาตามช่องตามหู้ หลังตามหู้ สามนาที สามสี่นาทีหม้อก็เดือดแล้ว ถ้าเขาอยาก ให้แห้งเขาก็ ปิดอากาศไว้จักหน่อย จักหน่อยมันก็ จะพอดี ขันมันนั่นเขาก็เติมฟืนเข้าไป เติมฟืนเข้าไป อ่าเขาก็เติมฟืนเข้าไปพี่น้อง สมมุติว่าเขาอยาก อ่าได้แต่ว่าก็ว่าต้องเติมหลายดอก พอเติมปึ๊กเข้าไปมันก็ขึ้นเลย มันไม่ต้องไปล่ออย่างเลย ฟืนก็ติดเร็ว ฟืนก็ติดเร็ว ฟืนติดเร็วติดเร็ว พี่น้องหลังจากเขาเติม ฟืนเข้าไป เนี่ย แป๊บเดียว ก็ขึ้น ก็จะเดือด น้ำนิดนึง สิบกแล้ว พี่น้อง บกแล้วบกแล้ว วันนี้เขาก็มา ยายว่ามีต้มมีหมอ ต้มมันอยู่ พี่น้อง เอานี่ลง ลงเอาลงลง นี่น้ำ น้ำลิตร น้ำลิตรกัว น้ำลิตรกัวต้มมัน ได้ว่า ลองเตาต้มมันแน่เด้อ ต้มมันแน่เด้อ พี่น้อง นี่ น้ำลิตรกัว ประมาณจักนาที ลองเบิ่ง เบิ่งลองเบิ่ง หนึ่งนาทีผ่านไป ไฟอ่อนเขาก็เติม เติมฟืน ไฟอ่อนเติมฟืนพี่น้อง ไฟอ่อนเติมฟืน มันแป๊บเดียวมันก็ติด สามนาทีผ่านไป ปกติน้ำลิตรหนึ่งนี่ที่ประมาณสามนาทีกว่า ว่าถึงห้านาทีอยู่แล้วล่ะ สามนาทีพี่น้อง น้ำลิตรกว่าสามนาที สามนาทีเดือด ประมาณสามนาทีกว่า ก็เดือด ก็ถือว่า ได้ผลระดับหนึ่งพี่น้องได้ผลระดับหนึ่ง ได้ผลระดับหนึ่ง มันมันอันนี้เขามาขายหน้าบ้านแต่มีบาง ช่วงบ่ายๆมันเขาเหมือนมันอย่างบ่ มัน อีเหือปีหาปีหยังเขานี่ล่ะ โอ้เดือดเดือดพี่น้องเดือด คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะพี่น้อง ซ้ำนี่ละ ปึ๊บ โอ้ พี่น้อง ไฟดีไฟดีลูกค้ามาหน้าบ้าน คลิปนี้ไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจังมากันไหม สวัสดีครับผม